กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินทโรที่เคารพอย่างสูง สวัสดีคณะนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สองของสาขา ยี่สิบ ข้าพเจ้าขอต้อนรับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ ออนไลน์ทุกท่าน ในโอกาสที่มาพบกันผ่านทาง ออนไลน์ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่ และวิธีการใหม่ในการเรียนรู้วิชาสมาธิ อาจจะก่อให้เกิดการขัดข้องบ้างในการเรียนระยะต้นๆนี้ แต่ก็ถือว่ามีความสะดวกตามสมควร ในการเรียน ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ผู้เรียนสามารถกำหนดเวลาเรียนได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกา จนกระทั่งถึง แปดนาฬิกาในวันรุ่งขึ้น ใช้สถานที่เรียนได้ตามที่เห็นสมควร ข้าพเจ้า ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนวิชาสมาธิและวิธีปฏิบัติสมาธิตามแนวทางของ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอนมัสการ ขอพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินทโล ที่สร้างหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ ขอพระคุณ มูลนิธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสินทโล ขอพระคุณทายาททั้งสี่ ของพญาวิสุทธิโกษาหรือในฟักสารเสน ที่ได้มอบที่ให้เป็นที่ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพญาวิสุทธิโกษา ขอพระคุณ คณะทำงาน คณะพี่เลี้ยง และ จิตอาสาทุกท่าน ที่มาช่วย เหลือและอำนวยความสะดวกแก่นักศึกษาวิทันตสาสมาธิ ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และ พระบารมีของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ขอ ให้อภิบาลทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและพยานตายทั้งปวงด้วยครับ สวัสดีครับ
สถาบันพลังจิตตานุภาพ ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพระยาวิสูตรโกษา จังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปดทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี บนเนื้อที่ สิบ ไร่เศษ ซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหาร สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับมอบจากทายาททั้งสี่ของท่านพระยาวิสูตรโกษา ฟักสารเสน เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รุ่นที่ ยี่สิบสี่ จตุวีสติโมสิทธิยาน นับเป็นรุ่นแรกของจังหวัดจันทบุรี ใช้ระยะเวลาในการเรียนรุ่นละประมาณ หก เดือน และได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธิมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยสถาบันตั้งอยู่ใจกลางเมือง ติดห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรี ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางสู่สถาบัน และมีพื้นที่ติดแม่น้ำจันทบุรี จึงมีบรรยากาศที่ร่มรื่น เย็นสบาย จึงได้รับความสนใจจากประชาชนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเสมอมามีจำนวนนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นในแต่ละรุ่น ส่งผลให้อาคารเรียนหลังเดิมที่มีขนาดเล็กไม่สามารถรองรับได้อย่างเพียงพอ จึงได้ก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขึ้น เพื่อรองรับจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้น โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบ ในรูปแบบของศิลปกรรมร่วมสมัยสไตล์ยุโรป มีขนาดพื้นที่ใช้สอยมากกว่า หกร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร รองรับผู้เข้าอบรมได้มากกว่า สามร้อย ที่นั่ง ได้เริ่มเข้าใช้อาคารเรียนหลังใหม่นี้ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงท้ายรุ่นที่ สี่สิบ จัตตาริสโม อภิญญาณ เป็นต้นมา โดยได้รับความเมตตาอนุเคราะห์สนับสนุนค่าดำเนินการก่อสร้าง จากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมสร้างอาคารประกอบ ซึ่งใช้เป็นโรงครัวและห้องรับประทานอาหาร เพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาคุณ แด่พระอาจารย์หลวงพ่อในการนี้ด้วย ก่อให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆของสาขาได้เป็นอย่างดี และในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้เมตตาเดินทาง มาเปิดอาคารเรียนหลังใหม่นี้ โดยให้ชื่อว่า อาคารพระยาวิสูตรโกษาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้บริจาคที่ดิน โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายวิทูรัตน์ศรีนาม และภริยา ร่วมให้การต้อนรับ นับเป็นความภาคภูมิใจของคณะครูสมาธิ และศิษยานุศิษย์ในจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างยิ่ง
ไปเถิดนาพวกเรา
สถาบัน พลังจิตานุภาพศูนย์ที่สาขาที่สี่สิบ และ สาขาที่ยี่สิบ จงมีความเจริญ
ผ่านร้อนผ่านหนาวเก้าสิบกว่าปี ท่านอุทิศชีวิต เพื่อชาติศาสนา เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ไม่บ่นสักครา ต่อสู้ปัญหา
ปัจจุบัน สถาบันพลังจิตตานุภาพ ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพระยาวิสูตรโกษา จังหวัดจันทบุรี ได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธิทั้งสองภาคเรียน ประกอบด้วยภาคปกติ เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และภาคเสาร์อาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เพื่อขยายงานสมาธิตามปณิธานของพระอาจารย์หลวงพ่อสืบไป รวมทั้งได้มีการเปิดอบรมหลักสูตรต่างๆของสถาบัน อาทิเช่น หลักสูตรสมาธิชั้นสูง ไฮคลาส หลักสูตรอุตตมสาสมาธิ สมาธิอันอุดม
ไทย สร้างสถาบันพลัง
หลักสูตรญาณสาสมาธิ ความหยั่งรู้จากสมาธิ ให้กับผู้ที่จบหลักสูตรครูสมาธิแล้ว นอกจากนี้ยังให้บริการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆแก่สถานศึกษา หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ เช่น หลักสูตรสักขสาสมาธิ สมาธิยกใจสู่สวรรค์ ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน หลักสูตรยุทธศาสตร์สมาธิ สำหรับนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด
นั้น สุขสันต์ตลอดไป
หลักสูตรชินสาสมาธิ สมาธิชนะใจตนเอง สำหรับประชาชนทั่วไป หลักสูตรจุลสาสมาธิ สำหรับเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาพลังจิต สำหรับเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา หลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาการสอน สำหรับครูอาจารย์และบุคลากรในสถานศึกษา เป็นต้น
เทศและไทย สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพหล่อล้อมใจ เพียรหวังให้ทุกคน มีเมตตาต่อ
สถาบันพลังจิตตานุภาพ ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพระยาวิสูตรโกษา จังหวัดจันทบุรี มีจำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตรครูสมาธิตั้งแต่รุ่น ยี่สิบสี่ ถึงรุ่น สี่สิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ รุ่น จำนวน แปดร้อยสิบหก ท่าน ผลิตอาจาริยศาสมาธิเพื่อทำหน้าที่ผู้ช่วยสอน จำนวน สิบเอ็ด รุ่น รวมทั้งสิ้น หกสิบเก้า ท่าน ซึ่งยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ประจำสาขาจำนวน ห้าสิบเจ็ด ท่าน โดยมีคณะผู้บริหารสาขาทั้งสองภาคการศึกษาจำนวน เก้า ท่าน นอกจากนี้ยังมีคณะทำงานจิตอาสาจากผู้ที่จบทั้งหลักสูตรครูสมาธิและอาจาริยศาสตร์สมาธิในรุ่นต่างๆ อาสาเข้ามาช่วยดูแลและอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆของสถาบันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกท่านปฏิบัติหน้าที่โดยมิได้รับค่าตอบแทนแต่อย่างใด เพียงเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาคุณ แด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ด้วยกายวาจาและใจโดยแท้จริง เมื่อเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถเปิดเรียนวิชาสมาธิได้ตามปกติ ทางสถาบันพลังจิตตานุภาพ ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพระยาวิสูตรโกษา จังหวัดจันทบุรี จึงได้ขออนุมัติเปิดหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ แทนการเรียนตามปกติจากมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ จัดดำเนินการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นรุ่นแรก และได้รับความสนใจมีจำนวนนักศึกษาสมัครเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ท่าน และมีสิทธิสอบในรุ่นที่หนึ่ง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ท่าน ปัจจุบันกำลังดำเนินการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ในรุ่นที่สอง ซึ่งได้ประถมนิเทศและเริ่มเรียนเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา มีผู้สมัครและผ่านคุณสมบัติเข้าเรียนในรุ่นที่สองนี้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ท่าน เป็นผู้ที่เคยเรียนหลักสูตรต่างๆของสถาบันมาแล้วร้อยละ สามสิบเก้าจุดสาม และผู้ที่ยังไม่เคยเรียนหลักสูตรใดๆของสถาบันพลังจิตตานุภาพมาก่อนถึงร้อยละ หกสิบจุดเจ็ด ได้แบ่งนักศึกษาออกเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีคณะทำงานประกอบด้วย อาจาริยาสาและครูสมาธิพี่เลี้ยงจิตอาสา ช่วยดูแลนักศึกษาในการเรียนออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Open Chat มีการบันทึกผลการเรียนในระบบ Google Form ถือเป็นการเรียนสมาธิในรูปแบบใหม่ที่ใช้สื่อโซเชียลเข้ามามีบทบาท ทำให้ได้รับความสะดวกสบายภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนในการจัดการเรียนวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ รวมทั้งขอให้นักศึกษาวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจทุกประการ